Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม DRAGON BALL Z KAKAROT นะท่านผู้ชมนะอ่าตอนนี้ผมก็ซื้อแบบแผ่นมาไอ้ซื้อแบบอ่า eShop มานะที่จริงซื้อแบบแผ่นมันมีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้มีภาษาไทยนะครับแนะนำให้ซื้อแบบแผ่นลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเออราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนตัวเครื่องนะครับจะเป็นเครื่องในส่วนของ Nintendo Switch OLED นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับจะมีจุดเด่นก็คือจอนะครับจอเป็นแบบ OLED นะขนาด เจ็ด นิ้วนะท่านผู้ชมนะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ได้นานสูงสุดถึง ห้าถึงเก้า ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องจุดเด่นก็คือสามารถถอดต่อจอยได้พวกนี้นะครับแล้วก็มีขาตั้งในตัวนะแล้วก็เออเขาเรียกว่า ตัวนี้สามารถต่อต่อจอคอมพิวเตอร์ได้นะท่านผู้ชมนะหรือว่าจอทีวีได้นะครับเออนะตัวนี้ก็เป็นข้อดีของมันนะครับ มี ROM มาให้ในตัวนะครับ หกสิบสี่ กิกนะแล้วก็สามารถใส่ micro เอส ดี card สูงสุดถึงอ่าหนึ่งเทราไบต์เออสองเทราไบต์เลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อไปใส่นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน บาทนะ ประกันศูนย์ สิบแปด เดือนนะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะทั้งเจ้าตัวเครื่องและตัวแผ่นเลย เกมนี้เล่นได้ประมาณ สามสิบ เฟรมนะเราจะมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับ มาว่ามาว่า มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ตัวนี้มีภาษาไทยด้วยนะจ๊ะแต่แนะนำให้ซื้อแบบแผ่นนะจะมีภาษาไทยนะครับ มาสคริปต์มันมีแบบว่าอนิเมะมีแบบแอนิเมชันเนื้อเรื่องให้ได้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชม หล่อที่หล่อที่หล่อที่หลีตืยนี่เอาว่ะ skip movie ครับ ตอนนี้งูกุลของเรากำลังฝึกวิชาอยู่นะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่มาทุกวัน มาแล้วว่ะเฮ้ย โอ้โห มาแล้วว่ะไอ้เบจิต้ากับไอ้นี่มา คนดูจำชื่อไม่ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวบนอ่ะ
So this is Earth. Not a bad looking
<coughs> เบจิต้า อีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรวะ
Guess we should go.
อ๋อแนปป้านะท่านผู้ชมนะ มาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะไอ้พวกริ้วล้อลูกน้องฟิเซอร์
First things first.
มาเราได้สู้กับใครสู้กับนัปป้าก่อนแน่นอนเลยนะ
Huge power is heading this way.
โกฮัง เรา นี่มัน
I have to tell Mister Piccolo.
เราจับ พลังได้มันมีคนเก่งอยู่แถวนั้นมากๆเลย เอาว่ะคู่ไฟแรกเราน่าจะได้สู้กับนัปป้านะท่านผู้ชมนะ ไป
Saiyans! They're finally here! I bet
Finally here ตรงนี้นี่ว่า
Piccolo's noticed too.
ฝึกครั้งสุดท้ายนะครับกับพิโกโร่นะ
Hello!
พิโกโร่น่าจะได้เจอใครอยู่นะท่านผู้ชมนะ
Heading straight for us.
นี่คูริลินมาช่วยนะครับ มาว่ะนั่นเออได้สู้กับไอ ไอลูกน้องลูกน้องนะท่านผู้ชมนะ ลูกน้องของพิโกโลอุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหแรงจัดแรงจัด นี่ย้ำฉามาช่วยครับสวย บีมเลยครับ
Whoa, way to go, Gohan!
โอ้โห มีดีนะดีนะมีมีคนอื่นมารอช่วยเราช่วยเราด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นี่เอาดิ โอ้ย ล็อกตัวใหม่ก่อนอือหือ ล็อกตัวใหม่ล็อกตัวใหม่ อืมอืมอืม โอ้โหยากอยู่คนดูโดนอย่างนี้ โอ้ย skill ไม่ได้ นี่ นี่แน่ โอ้มันโหดอยู่เหมือนกันนะนี่คนดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรมั่วโคตรมั่ว ใส่ไปก่อนแล้วตอนนี้ นี่เป็นไงล่ะ อีกตัวหนึ่ง สวยครับ นี่โอ้โอ้โอ้ สวยครับ นี่เป็นไงล่ะบีมเข้าไปเลย สวย หมดแล้วผมหมดผมหมดผมหมดพลังต้องต่อยปกติเอา อ๋อติดช็อตติดช็อต ชาร์จพลังก่อนนะครับคนดูสวย ดีนะย้ำฉาช่วยเราได้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วคนดู
This might prove to be something entertaining after all.
เวจิด้า
Well then, who's next?
เอาว่ะเอาว่ะ skip ครับ skip movie ก่อนเลยนะ โอ้ได้เจอกันนะป้านะคนดูนะ
To die first.
ชาร์จยิงก่อนเลยคนดู อุ้ย
Be kidding me!
ใช้ Solar Flame นี่คุณลินกด R นะครับจะเป็นการช่วย support นะ
Puar and Bulma!
สวย ประสานประสานกันก่อน อุ้ย นี่นี่ สวย สวย อัดเลยครับ สวยทำดีทำดีโอ้โห นี่ นี่ ติด skill ครับ บีม นับป้าแกตายวันนี้แหละชาร์จพลังก่อนครับคนดู
How is nothing working?
เออ นี่ กระแทกสวยครับ เออ นี่ ต่อยครับ ตอนนี้เราเปิดหมดข้างนะคนดู นี่ เปิดหมดข้างก่อน สวย อืมอืมอืมเบรกมันเบรกมันแตกตัวมันแตก นี่ ติด combo ครับ บีม มาเซนเกอร์ สวยร่วงฮะ อืมแป๊บเดียวตรุยเลยนะ โอ้เราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย คนดู level up เอาอ่ะ เอาอ่ะ
Time to cause some real damage.
เอาอ่ะ เอาอ่ะ โหดอยู่ โหดอยู่ แต่เราโหดกว่า
Dad?
อันนี้ถึงนึกถึงพ่อนะครับท่านผู้ชมนะ มาคุย quest ก่อนเลยครับตอนนี้ เย้ คุยเจรจานะ
Goku, where are you? These guys.
โกคูนะอยู่ไหนเนี่ย
What do you mean? You die.
No.
โงกุลมันยังไม่ตายจริงๆนะครับคนดูนะแค่ไปฝึกวิชาอยู่ เอาอ่ะ คุยกับอ่าพี่โกพี่คุยกับคุรินเสร็จแล้วก็คุยกับพิกโกโลหน่อยนะฮะ
Don't have much time left.
Continue to Goku มาว่ะรอบนี้ จะสู้ไหวไหมเนาะทีนี้ ฮะ อะไรกัน นี่มัน
Forget about that.
พลังโคตรมากเลย มันมาจากไหนกันเนี่ย
Handle me, huh?
นี่ อย่าบอกนะ โกคูกำลังมาที่นี่ ได้หนึ่งหนึ่งแล้วคนดูนะ
Buy my dad some time.
ใช้พลังแสง โซล่าฟิล์ม สวย นี่ อุ้ย
Sweet's got some power. My arm's all tingly now.
สวยครับ อืมใส่ก่อนตรงนี้เลย บีม ขอชาร์จพลังแป๊บหนึ่งครับคนดูนะ ให้เราพลังแตกฉานก่อน อุ้ย โอ้โห โซลาฟิล์ม นี่ บีมไปเลยครับระยะไกลนะคนดูนะ ว่าไงนะ นี่อุ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โห นี่นะครับเอาเลยดิ มันบิ๊กมันบิ๊ก เตะครับสวย skill นี่ เอาดิเอาดิลุมครับลุมสวย บีมนับป้าอือหือ ไปเลยครับคนดู อุ้ยโอ้โหโคตรแรง อืม สวยนับป้าแกโดน เออ โอ้โห ปล่อยพลังมาโคตรเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดู อาร์ แอล Combo สวย นี่ combo สามตัวเลยครับพร้อมกันกด อาร์ แอล พร้อมกันนะ ตายเนปป้าแก นี่แน่ อืออือ อ๋อ เรียบร้อยครับนัปป้าเราตรุยเย่เลยฮะ ขอตรึง โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม DRAGON BALL Z KAKAROT นะเออก็ประมาณนี้เลยนะครับรันได้ประมาณสามสิบเฟรมนะท่านผู้ชมนะก็ที่จริงมันเล่นแบบว่ามีภาษาไทยได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะถ้าเราซื้อแบบแผ่นภาษาไทยมาเนาะส่วนตัวเครื่องนี่ก็ราคาประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสองพัน บาทนะไปซื้อกันมาได้นะครับลิงก์แผ่นก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทประมาณนั้นแหละนะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันมาได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำจะได้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า